สวัสดีครับ น้ำท่วมป่าข้าวโพดนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะครับ นี่เป็นไงฮะ วันนี้ได้ขุดร่องน้ำระบายไว้นะครับ อืม
พ่อเสื้อเปียกแล้ว
ผู้ช่วยผู้ช่วย
เสื้อเปียกแล้วทุกคน
โอเคไม่เป็นไรอืม
น้ำมันกรอบมากน้ำมันกระเด็น
ฝนตกแรงมากนะฮะท่วมไปเลยนะฮะเด็กๆก็มาช่วย
โอ้ย
มาช่วยหรือมาเล่นไม่รู้
เล่นเล่น
ฮะ ต้องระบายน้ำออกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวข้าวโพดเน่าอย่าเหยียบข้าวโพดนะแหละเนี่ยข้าวโพดอย่าเหยียบมันนะ
หนูไม่เหยียบ
มันยังฟื้นได้อยู่นะ เห็นไหม
นี่ทุกคนดูสิ สระน้ำของเรา ใหญ่มากเลย ลื่น โอ้ย ดินเหนียวมากเลย ดูเท้า ให้ทุกคนดู
อืม
เจอสายเจอสายงู
ถ้า มันท่วมนานกว่านี้มันจะเน่านะครับข้าวโพด
ได้
เด็กๆก็สนุกกันมากเลยตอนนี้ นะฮะเพิ่งตกเมื่อคืนวันนี้เป็นไงมั่ง
เปียก
เดี๋ยวต้องบอกสิ
เปียก
บอกเพื่อนๆสิทุกคนสิ
เปียก
เอลี่เป็นไงมั่ง หืม
มันน่าจม เหมือนทรายดูดด้วย
ทรายดูดเหรอ กำลังจะ งามเลยนะข้าวโพดนะตอนนี้ท่วมไปซะแล้ว
ขาวๆเลย
วิธีการเราก็ต้องขุดระบาย
แบนแล้ว
ระบายนะ
นี่เดี๋ยวพาน้องๆไปดูมันลื่นมากเลยนะคะน้องๆ
เบาๆเบาๆเบาๆไม่ต้องรีบ
ลื่นมากเลยค่ะ
จะลื่นล้มมันเปื้อน
มีสายทางเลย
ไป
ตอนนี้แค่ไม่ใช่จีนนี่คือประเทศไทย แต่ให้อลิพาไปชมเลยนะคะเดี๋ยวจะไปชมอะไรที่เจ็บ
จะเป็นลื่นๆหน่อย
ลื่น แล้วก็เจ็บด้วย
เดินตามร่องน้ำไปเดี๋ยว เดินตามร่องน้ำไปนี่นำไป
เจ็บไปหูกลับ หนูลื่น
ไปแล้วฮะ
ไป
อ่าไม่ไปต่อ ต้องไล่น้ำออกก่อน เพื่อให้มัน ไหลไวหน่อยนะ จะทันไหมเนี่ย
พ่อเปียก ดู
มันเปียกน้ำไม่เป็นไรอย่าให้มันเปื้อนเยอะ เปื้อนมันจะซักยาก
พ่อไปเล่นพ่อไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเอา
เออลูกซัก
ไม่อยากนั่งอ่ะ
ไม่ได้มันเปื้อนลูกมันเปียกได้ไม่เป็นไรแต่มันเปื้อนขี้โคลนขี้โคลนมันซักไม่ออก
นั่งยองอยู่
นั่นแหละขี้โคลนมันซักไม่ออก
ที่เสื้อเปื้อนน้ำอย่างนี้ ไม่ใช่น้ำขี้โคลนก้อนๆ ได้ไหม ให้มันเปื้อนน้ำอย่างเงี้ย น้ำอย่างเงี้ยน้ำมันพานอ่ะ
นั่นแหละน้ำน่าก็เปื้อนนะบอกให้
ไม่เปื้อน เคยเล่นกับพ่อว่างแล้ว เปื้อนเลย ไหนก็เปียกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเปียกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เล่นอย่างนี้แหละไปเหอะ
ไม่เอา
เล่นอย่างนี้แหละ
เปียกแล้วเห็นไหมเนี่ย
มันเปียกกับเปื้อนไม่เหมือนกันนะ
มันเปียกเนี่ยอันนี้เปียกอย่างเงี้ยเปียกอันนี้เปื้อนอันนี้เปื้อน
พี่ลองเอามือลองน้ำขึ้นมาดิจุ่มน้ำขึ้นมาดู ไม่ใช่ทำอย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ย เออ น้ำสะอาดไหม
สะอาดอยู่
น้ำ เออ ลองหยดใส่เสื้อสักหยดหนึ่งสิ เออ เป็นยังไง มันเปื้อนหรือมันเปียก
เอาชุดอื่นมาเล่นดีกว่า ชุดเก่า
ไม่ต้องหรอกยังไงก็ซักอยู่ดีแหละชุดนี้แหละให้มันเปื้อนเปื้อนไปชุดชุดไป นะเอาเล่นไป เดี๋ยวให้ขึ้นแล้ว
ไม่เอาหรอก
เอาอันนี้ขึ้น นั่นไงเห็นไหม มันจะเปื้อนอย่างนั้นลูก แล้วไปซักเองเนี่ยนะ มันเปื้อนอะไรเงี้ยมันซักไม่ซักยากแม่เขาจะว่าเอา นี่ลุกขึ้นมา มันไม่ใช่น้ำสะอาดไงเป็นน้ำดำ ไม่ลงไม่นั่งนะพอแล้ว
เล่นน้ำสะอาดได้ไหมล่ะ น้ำสะอาดอ่ะ
มันไม่ใช่น้ำสะอาดน้ำเป็นน้ำที่เปื้อนโคลนต้องน้ำสะอาดอยู่ข้างในไปเข้าบ้านได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำสะอาดไม่ใช่น้ำอย่างนี้
มันจะร้อนนะครับโอเคเดี๋ยวลาเพื่อนๆไปก่อนเร็ว
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวขอตัวลาไปเล่นน้ำสะอาดก่อนนะคะ
โอเครีบายยัง
เออเออเราจะขอตัวลาไปเล่นน้ำสะอาด
อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย